ตอนนี้ 12 ล้านวิวแล้วขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจนะพี่น้องนะ
อุ้ยสะอ่อนมาไล่เด้
ขอบคุณค่ะ
อีหลาบ่หนักข้อบ่ลูก
นักกับฝากอ้ายก็ได้เด้อ
บ้านหักเพิ่นมีกำลังใจหลายเด้ลูก
สวัสดีครับผู้บ่าวหมอลำซิ่งครับจากจังหวัดอุบลราชธานีลำซิ่งหำตรงเด่นพลต้นแก้วสวัสดีพี่น้องครับ ขอบคุณมาไล่น้ำเด้อครับขอบคุณมาไล่จากพี่โบ แม่ฮักเอื้อยฮัก แล้วก็พี่เจี๊ยบแล้วก็อีกหลายคู่หลายคนที่บ่ได้เอ่ยนามนะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะนี่ลุยชาแนลผู้หีเขี้ยวที่สุดค่ะ ขอเสียงคนหีเขี้ยวแน่
โอ้ย เขาบ่ได้เอิ้นหีเขี้ยว
เออ
เขาเอิ้นหีมักมวน
สวัสดีค่ะ หญิงสาวเกิดมามีกำโตดำแต่เสียงสวยนางน้ำตาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ ไม่คือเบาแท้มือนี่แหม่โอ้ย
เขาหลบ
ใจเลย
ใครอยู่เกิดมามีกำโตดำแต่งามบ่ว่าจังสี่
ว่าจังไหน
เกิดมามีกำหีดำกว่าหน้า
โอ้ย พูดได้จังไหน
เดาเอาซื่อๆดอก
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ครับ ขอฉายาด้วยได้ไหมพี่แท็ก
อะไรนะครับ
เกิดมามีกรรม
อ่าฮะ
หำดำแต่หน้าขาวอย่างนี้
ว้า เพราะไว้หำดำแต่หน้าขาว
แม่ก็เงือกอยู่ดอก
อะไรครับแม่
ทำกับหีมันอยู่ในผ่ามาถือแดดจะเทียมันเป็นอย่างคือดำ
จังหวะนี่แหละแม่
ดำกะยามาถอนบ่แย่งเบนตะเคียดอก
แม่
อันผมก็เกิดมามีกรรมได้แม่
เป็นอย่าง
เกิดมามีกรรมหำใหญ่ก็แขนนะ
ตัวล่ะ
เสื้อผมก็ยังผมเป็นเจ้าของหำบอกว่าใหญ่กับใหญ่ไปอย่างเดียวนี่ ฮะ ห้วยผู้นั้นกะบายผู้นี้กะบายผู้นี้กะขั้นผู้นั้นกะขั้นส่วนเสียลำเลี้ยวจะว่าเป็นเหนียวตายที่ผมนะ
ผู้ใดอยากบายได้เลยไอ้มาบายพี่ก็ได้เด้อ
ว้า มาแน่นอน
ครับผมสวัสดีครับผมไอ้หนุ่มเมืองน้ำดำเต้ยรังสิมันแสงทองฟินแลนด์ครับ หลังเวทีเด้อผู้ใดอยากบายเด้อ
มีลูกอยู่บ่นี่
อะไรครับ
มีลูกอยู่บ่
มีอยู่
ผู้ใดล่ะลูกเจ้า
บูบี้
บูบี้
อย่าเบ้าหลายมันแหงลืมออกมา
พาน้องไปอาบน้ำในได้เบิ่งส้มสีแล่เหล่เนาะ
สวัสดีค่ะ น้องแน่แสงทองฟินแลนด์ค่ะ
เอาไม่นะ มันบ่ชัด ฉายาน้
กระโปรงเป็นสีรูดเด้
ำเออมึงแม่สิตัดให้ไหมรุดมึง
เอาละ
มึงก็สิเงียบให้ไหมน้องเอ้ย
พอแล้วล่ะ